วันเวลาผันเปลี่ยนเวียนไป เธอคนนั้นไม่เคยปรากฏให้เห็นอีกเลย บางทีมันอาจจะเป็นความเพ้อฝันของคนที่ฟุ้งซ่านจากความว่างเปล่ารอบๆกาย แต่หากเธอคนนั้นมีตัวตนอยู่จริง ในช่วงขณะนี้ เธอกำลังทำอะไรอยู่ เธออาจถือยากันยุงอยู่ที่ไหนสักที่ การเฝ้ารอถึงคนคนหนึ่งที่ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ที่อยู่ ไม่รู้อีเมล address หรืออาจจะไม่มีตัวตนจริงนั้น เป็นสิ่งล้ำลึกเกินกว่าที่ใคร หรือตัวผมเอง จะเข้าใจ
เออ ไอถ้าเราจะถ่ายหนังแบบ normal เนี่ยเขาถ่ายยังไงวะ
เราจะไปแล้วนะ
ที่ไหนอะ
ไปตามทางที่เราต้องการอย่างแท้จริง
เออแล้วกลับเมื่อไหร่
แกเคยไปทบทวนชีวิตมั่งปะวะ
บ่อยเลย
แล้วแกชอบไปที่ไหน
มีอยู่ที่หนึ่ง ดาดฟ้า
จะมีสิ่งใดที่เลวร้ายไปกว่าการสูญเสีย มาถึงตอนนี้ผมพบว่าการสูญเสียที่ยังไม่ได้ครอบครองนั้น มันช่างเจ็บปวดเหนืออื่นใด หากโชคชะตากำลังทดสอบบางอย่างอยู่ ลมหายใจของผู้ถูกทดลองนี้กำลังค่อยๆถูกลิดรอนลงไปทีละน้อย ช่วงเวลาหนึ่งที่ผมกำลังแตะก้นบึ้งที่ลึกที่สุดสำนึก ความคิดหนึ่งก็แล่นผ่านขึ้นมา มันช่างไร้สาระและน่าขันเป็นที่สุด มันคือความคิดชั่ววูบเท่านั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้มีอะไรมาดลใจ หากแต่ตอนนี้ก็ได้เรียนรู้ว่าการมองวิวด้วยขาข้างเดียวนั้นลำบากและเมื่อยกว่าที่คิด ทางที่ดีควรจะกลับไปยืนดูด้วยท่าทางปกติจะดีอยู่แล้ว
พี่พี่ มีปลั๊กสามตาไหม ขอยืมหน่อยดิ
ทีแรกผมก็ไม่ได้คิดสนใจอะไร การมีคนมายืมปลั๊กสามตาบนดาดฟ้ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้เสมอ ผมยังคงเหม่อมองความมืดบอดของสังคมและความสัมพันธ์ของผมต่อไป
พี่นี่ใช่ที่เจอกันที่ร้านข้าวใช่ไหม
สิ่งที่ผมเห็นตรงหน้า เธอคนนั้นกลับมายืนอยู่ตรงหน้าผม คนที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเธอจะเติมเต็มสิ่งที่ไขว่คว้า พอเสียทีกับชีวิตอันเบาบาง พอเสียทีกับเสียงในหัวที่ประดิษฐ์จนมากเกินเหตุ พอเสียทีกับเพลงบรรเลงลอยๆ พอกันทีกับความเดียวดาย
What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk?
I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 My lovely, check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Donna. Karen, they be sharing all their money. Got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and seven jeans, true religion. I say no, but they keep giving. So I keep on taking, and no, I ain't taking. We can keep on dating. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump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 s. They got you.
She's got me spending.
Oh, spending all your money.